เสียงไก่ขันยามเช้าดังทะลุเข้ามาในบ้านไม้หลังเก่าๆ ที่ฝาผนังบางจนเสียงลมยังลอดเข้าได้ ในบ้านหลังนั้นมีชายคนหนึ่งนอนหงายตาโพลงบนเสื่อเก่าๆ ก่อนชายหนุ่มวัย20ปลายๆ มีหนวดเครารุงรัง รูปร่างผอมแห้งแต่ดวงตายังฉายแววเจ้าเล่ห์ เขาเคยเป็นเด็กในหมู่บ้านที่มีความหวัง เติบโตมาในครอบครัวที่ทำสวนผลไม้ แต่หลังจากพ่อแม่เสียชีวิต กรก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย กู้เงินจากคนในหมู่บ้านมาเปิดร้านชำ แล้วเอาเงินไปรูดบัตร เล่นหวย เล่นไพ่บ้าง เสียหมดตัวในเวลาไม่ถึงปี ตอนนี้กรติดหนี้ไปทั่ว ทั้งลุงประดิษฐ์เจ้าของร้านขายปุ๋ย ครูชมพูนุชที่เคยเมตตายืมให้ตอนขัดสน และที่หนักที่สุดคือเฮียตง เจ้ามือเงินกู้รายใหญ่ในตลาดอำเภอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องส่งคนไปตามเก็บเงินแบบถึงเนื้อถึงตัว 3 วันก่อน กรโดนลูกน้องเฮียตงสองคนมาล้อมหน้าบ้าน จะคืนเมื่อไหร่ เงิน150,000ดอกเดินทุก7 วันเนี่ย เสียงไอ้หรั่ง มือขวาของเฮียตงดังลั่น กรยกมือไหว้หัวสั่นหัวคลอน อีกแค่ไม่กี่วันครับพี่ เดี๋ยวผมหาให้ได้แน่นอน ได้ข่าวว่ามีคนจะขายสวนผมขอเข้าไปช่วยเขาทำงานแลกเงินก่อนนะพี่นะ ขอครั้งที่สามแล้วนะกรมึงอย่าคิดหนีละ ถ้ามึงหนี กูจะเผาบ้านมึงให้เหลือแต่ตอ ไอ้หรั่งถุยน้ำลายลงพื้นก่อนเดินจากไป คืนนั้นกรนั่งจ้องไฟฉายบนเพดานพลางคิดแผนจนในที่สุด เขาก็ยัดเสื้อผ้าใส่เป้สะพายหลัง หยิบเงินสดที่เหลืออยู่ราว1,000 บาทกับบัตรประชาชน โทรศัพท์เก่าๆที่จอร้าวครึ่งหนึ่ง แล้วแอบออกจากหมู่บ้านตอนตี 3 เขานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปถึงสถานีขนส่งจังหวัด แล้วต่อรถสองแถวไปอำเภอที่ไม่มีใครรู้จักชื่อบ้านป่าหวาย ที่นี่เป็นอำเภอเล็กๆ มีตลาดเช้ากับวัดใหญ่หนึ่งแห่ง หมู่บ้านปลูกเรียงรายติดท้องนา มีถนนลูกรังและป้ายไม้เก่าๆ ติดข้างทาง ก่อนเดินลากเป้เข้าไปหางานอย่างเงียบๆ จนเจอร้านข้าวแกงเจ๊นวลที่ติดป้ายรับคนล้างจาน มึงหนีหนี้มาใช่ไหม เจ๊นวลถามเสียงเรียบ ก่อนสะดุ้งแทบทำช้อนร่วง ปะ เปล่าครับ ไม่ต้องโกหก ฉันเคยหนีหนี้มาก่อนเหมือนกัน ที่นี่ปลอดภัย แต่ห้ามสร้างหนี้ใหม่ ก่อนยิ้มบางๆ เหมือนหัวใจได้รับน้ำเย็น เจ๊นวลให้เขานอนในห้องเก็บของหลังร้าน เป็นห้องเล็กๆ พื้นซีเมนต์แข็งๆ กับพัดลมหนึ่งตัว แต่เขารู้สึกเหมือนได้พักในโรงแรมหรู เขาเริ่มทำงานวันต่อวันเงียบๆ ไม่ติดต่อใคร ใช้ชื่อปลอมว่าเดชแต่แล้วในวันที่ 15 หลังจากเริ่มตั้งหลักได้บ้าง เขาก็เผลอโทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อบอย ด้วยความคิดถึง เฮ้ย กูอยู่บ้านป่าหวาย สบายดีเว้ย เจ๊ร้านข้าวใจดีชิบ เขาไม่รู้เลยว่า ปลายสายมีอีกคนที่แอบฟังอยู่ และบอยเองก็เป็นคนที่โดนเฮียตงกดดันให้ส่งข้อมูลของกร 3 วันต่อมามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็มาจอดหน้าร้านเจ๊นวล คนขี่ใส่หมวกกันน็อกสีดำ เสื้อแขนยาวคลุมตัวเหมือนนักทวงหนี้มืออาชีพ กรแอบมองจากหลังร้านใจเริ่มเต้นแรง หรือจะเจอตัวจนได้ มอเตอร์ไซค์คันนั้นจอดนิ่งอยู่หน้าร้านข้าวแกงเจ๊นวล คนขี่ไม่ลงจากรถทันที เขาแค่เอียงคอช้าๆ เหมือนมองเข้าไปในร้านผ่านกระจกบานเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยไอน้ำจากหม้อแกง กรแอบอยู่หลังม่านพลาสติกที่กั้นห้องครัวกับลานซักล้าง มือสั่นเหงื่อชุ่ม ขาเกือบก้าวไม่ออก ไอ้กรแน่ๆ มันมาแล้ว เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ทันใดนั้นเจ๊นวลเดินออกไปหน้าร้าน ยืนกอดอก มากินข้าวหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ถอยรถไป อย่ามายืนจอดบังหน้าร้านคนอื่น คนบนรถไม่ตอบ แต่เอี้ยวตัวลงหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อ แล้วยื่นให้เจ๊นวล เจ๊นวลรับมาเปิดดูรูปถ่ายเก่าๆ ขาวดำซีดจาง เป็นรูปกรยืนยิ้มใส่กล้องตอนอยู่ร้านชำของตัวเองเมื่อปีก่อน ข้างล่างเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่าชื่อกรลูกหนี้เฮียตง 150,000 บาท แจ้งเบาะแสมีรางวัล กรรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เจ๊นวลพับกระดาษช้าๆ แล้วยิ้ม ไม่เคยเห็นหน้าในรูปนะ เออ ถ้ามาอีกครั้งก็ถามดูใหม่ละกัน วันนี้ร้านยุ่ง แล้วเธอก็เดินกลับเข้าร้านไม่รอคำตอบ ชายชุดดำถอยรถออกไปช้าๆ และเร่งเครื่องหายลับไปทางทุ่งนา กรโผล่เข้าไปหาเจ๊นวลทันที เจ๊ ทำไมไม่บอกว่าอยู่ในร้าน เพราะฉันไม่ใช่ตำรวจไง เจ๊นวลตอบเสียงเรียบ ฉันก็แค่คนที่เคยวิ่งหนีมาเหมือนกัน ถ้าแกยังอยากอยู่ที่นี่ ต้องเปลี่ยนทุกอย่าง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ในวันถัดมา กรโกนหนวดเครา ตัดผมเกรียน เจ๊นวลให้เสื้อช็อปเก่าๆ ใส่แทนเสื้อยืดโทรมๆ เขาเริ่มพูดด้วยสำเนียงกลางแทนภาษากลางปนใต้ที่เคยพูด เจ๊นวลยังให้ยืมชื่อเดชอย่างเป็นทางการ และให้เขาออกหน้าในร้านบ้างตอนขายอาหาร เขาซ้อมบทพูด ผมมาจากอำเภอวังม่วงครับ มาหางาน เพราะที่บ้านฝนตกน้ำท่วมสวนหมดแล้ว จนคล่อง ชีวิตใหม่ดูเหมือนจะเริ่มต้นได้ดี แต่ในโลกของเจ้าหนี้ไม่มีคำว่า ลืม เพราะหลังจากผ่านไปเพียง2 อาทิตย์ ร้านข้าวแกงเงียบผิดปกติในเช้าวันหนึ่ง ไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว ทั้งที่เป็นวันพระ เจ๊นวลเดินไปเก็บตะหลิวเงียบๆ ไม่ต้องพูดอะไรนะกร แต่แกควรหนีอีกแล้ว กรตาโต หมายความว่าไงเจ๊ เมื่อคืนมีคนเอาใบปลิวมาติดหน้าตลาด เป็นประกาศตามหาตัวแก มีเบอร์เฮียตงแปะอยู่พร้อมรางวัลเงินสด ใครแจ้งเบาะแสได้ รับเลย10,000 กรแทบเข่าทรุด เจ๊นวลถอนหายใจยาว เดินไปหยิบเงิน 3,000 บาทใส่ซองยื่นให้ นี่เงินที่แกทำงานไว้ ฉันไม่หักอะไรเลย เอาไปแล้วรีบไปเถอะ ก่อนที่จะไม่ทัน กรแบกเป้ขึ้นหลังอีกครั้ง กลั้นน้ำตาไว้ก่อนหันกลับไปไหว้เจ๊นวลสามครั้ง ถ้ามีโอกาส ผมจะกลับมาขอบคุณให้ได้มากกว่านี้นะเจ๊ แค่ไม่สร้างหนี้ใหม่ก็พอแล้ว กรรีบเดินออกจากร้าน ผ่านตลาด ผ่านทุ่งนา มุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟสายเก่า ที่ยังมีรถไฟวิ่งวันละเที่ยวเดียว มุ่งหน้าไปยังจังหวัดที่เขาไม่เคยไป ลำปลายมาศ เริ่มใหม่อีกที ที่ที่ไม่มีใครรู้จักเลย เขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะขึ้นรถไฟ แต่เขาไม่รู้เลยว่า ใต้เบาะแถวหลังสุดของขบวน มีใครบางคนสวมหมวกแก๊ปต่ำปิดหน้า นั่งถือรูปถ่ายเก่าใบเดิม และตอนนี้เขากำลังมองกรอยู่เงียบๆ รถไฟเก่ากรอบแกรบแล่นผ่านทุ่งนาและป่าละเมาะช้าๆ เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางเป็นจังหวะที่ทำให้คนง่วงแทบทุกคนในขบวนหลับไปหมด เหลือเพียงกรที่นั่งตาโตสะพายเป้เก่าแน่นไม่ยอมวาง เขานั่งชิดหน้าต่าง มองวิวที่เปลี่ยนผ่านอย่างกระสับกระส่าย ในใจกังวลว่าคนที่นั่งแถวหลังสุดในขบวน คนที่เหมือนกำลังแอบมองเขา คือใครกันแน่ แต่จนกระทั่งรถไฟเทียบท่าที่สถานีลำปลายมาศซึ่งเล็กจนไม่มีแม้แต่เครื่องประกาศเสียงตามสาย ทุกอย่างก็ยังนิ่งเงียบ ไม่มีใครเดินตาม ไม่มีเสียงเรียกชื่อ ไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งน่าสงสัยมารออยู่ ก่อนรีบเดินลงจากรถไฟอย่างไม่เหลียวหลัง หยิบผ้าปิดหน้าขึ้นมาใส่ ปลอมตัวอีกชั้น หันเข้าตลาดเช้าเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างสถานี เขาเดินวนอยู่ครึ่งชั่วโมง ก็เจอร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดของยายแก่คนหนึ่งชื่อ ยายมิ่ง แกนั่งข้างเตาถ่านใบเก่า ดูเงียบขรึมแต่สายตามีเมตตา หางานอยู่เหรอไอ้หนุ่ม ยายถาม ครับยาย ผมมาจากบ้านแตกน้ำท่วม ผมไม่มีที่ไปแล้ว อยากหางานใช้แรงสักอย่าง ยายมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ถ้าขยันก็อยู่ช่วยยายขายของตอนเช้า ส่วนบ่ายๆไปช่วยบ้านข้างสวนเก็บหอมกับกระเทียม รับจ้างรายวัน ก่อนยิ้มกว้าง รู้สึกโชคดีที่ฟ้ายังให้โอกาส เขาเริ่มงานตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ตื่นตี 4:30ล้างเขียง หุงข้าวเหนียว ย่างหมู เดินเข็นรถเข้าไปตั้งหน้าวัดกับยายมิ่ง แล้วตอนสายก็แบกตะกร้าไปช่วยชาวบ้านเก็บของในไร่ บ่ายแก่ๆก็กลับมาโยนตัวลงบนฟูกในเพิงไม้เก่าหลังบ้านยายมิ่ง ชีวิตเรียบง่าย เรียบสงบจนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากกลับจากไร่ในตอนบ่าย เขาพบว่ายายมิ่งนั่งหน้าซีดอยู่ตรงระเบียงบ้าน มีคนมาถามหาคนชื่อกรว่ามาอยู่ที่นี่หรือเปล่า แกพูดเสียงเบา บอกว่ามาจากกรุงเทพทำงานเป็นทวงสัญญา กรตัวชา ยายบอกว่ายังไงครับ ยายบอกไม่รู้จัก แล้วก็ให้เขาไปที่วัด เขาก็เดินหายเข้าไปตรงหลังโบสถ์ กรรีบเก็บข้าวของทันที หยิบเป้ ผ้าห่ม กับเงินที่ยายให้เก็บไว้มัดยางอีก2,500ยายมิ่งห้ามไม่ได้ ได้แต่มองเขาเดินหายไปในทางดินหลังบ้าน เขาไม่ได้วิ่ง แต่เดินเร็วๆ เลาะเลียบแนวไร่ ข้ามลำคลองแคบๆ จนมาถึง โรงงานเก่า ซึ่งเป็นตึกสามชั้นทิ้งร้าง มีข่าวลือว่าเคยเป็นโรงสีแต่ไฟไหม้เมื่อ10 ปีก่อน ก่อนปีนเข้าไปในช่องแตกของกำแพง เหนื่อยหอบ เขามุดเข้าไปในห้องเก็บของเก่า แสงลอดผ่านช่องไม้พอให้ มองเห็น ซ่อนก่อน คืนนี้ค่อยคิดต่อ แต่ยังไม่ทันได้นั่งพักเสียงฝีเท้าก็ดังเข้ามาในโรงงานจากอีกด้าน ก่อนนิ่งสนิทใจเต้นจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ไอ้กรออกมาเถอะหน้า กูรู้ว่าอยู่ในนี้ เสียงที่เขาไม่มีวันลืม ไอ้หรั่ง ลูกน้องเฮียตง เฮียตงไม่อยากใช้วิธีรุนแรง แค่ให้มึงกลับไปใช้หนี้ เขารออยู่แล้ว ก่อนมองไปรอบตัวหาทางหนีทีไล่ ช่องหน้าต่างเก่าแตกอยู่มุมหนึ่ง แต่สูงเกินจะปีนทันที แถมเสียงไอ้หรั่งก็ใกล้เข้ามาทุกที เขาเลือกกระโดดลงใต้โต๊ะไม้ผุๆข้างผนัง ใช้ผ้าใบคลุมตัวแล้วกลั้นหายใจ ไอ้หรั่งเดินเข้ามามองซ้ายขวา ไฟฉายส่องไปทั่วห้อง ใจก่อนเต้นแรงจนกลัวว่าอีกฝ่ายจะได้ยิน แสงไฟฉายหยุดอยู่ตรงโต๊ะไม้ นิ่ง ไอ้หรั่งเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนจะรู้ แต่ไม่แน่ใจ ก่อนที่เสียงมือถือของมันจะดังขึ้น เฮียครับ ยังไม่เจอครับ เดี๋ยวลองอีกฝั่งหนึ่งก่อน แล้วมันก็เดินออกไป เสียงฝีเท้าหายลับไปพร้อมแสงไฟ กรยังไม่ขยับ เขานอนนิ่งอยู่อย่างนั้นนานเกือบชั่วโมง ก่อนจะค่อยๆ คืบคลานออกมา มองไปรอบตัว แล้วตัดสินใจ หนีต่อไม่ได้แล้ว ต้องสู้ ต้องหาทางจบหนี้นี่ให้ได้ ไม่ใช่แค่หนี คืนนั้นกรไม่กลับไปบ้านยายมิ่ง เขาเดินลัดเลาะริมลำคลองจนถึงเพิงร้างท้ายหมู่บ้าน สภาพโทรมจนแม้แต่ขโมยยังไม่ชายตา เขาเข้าไปนอนทั้งที่ตัวสั่นด้วยความเหนื่อยและใจสั่นด้วยแผนที่ยังไม่ชัดเจน แต่ตอนรุ่งเช้า ความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมา ถ้าจะหยุดหนีมีแค่สองทางหนึ่งหาเงินใช้หนี้สองหาเรื่องให้เฮียตงโดนจับ เขาเลือกข้อหนึ่งก่อนหาเงิน ก่อนเริ่มจากการกลับไปหายายมิ่งตอนฟ้ายังไม่สว่าง ยายมิ่งตกใจที่เขายังมีชีวิตรอด แต่ก็ให้เขานั่งกินข้าวต้มและฟังแผนของเขา ยายครับ ผมอยากเปิดเพจขายของเอง ขายของแห้งในหมู่บ้านเรา ส่งออนไลน์ เอ็งจะมีคนซื้อเหรอ ยายขมวดคิ้ว มีครับ ถ้ารู้จักโปรโมท ผมเคยเปิดร้านชำมาก่อน ผมรู้ตลาดออนไลน์ เขาตาวาว ยายมิ่งมองเขานิ่งๆ แล้วถอนหายใจ จะลองก็ลอง ยายให้ใช้มือถือเครื่องเก่า กับไวไฟจากร้านหมูปิ้งข้างบ้าน ใช้ตอนกลางคืนได้ ก่อนเริ่มถ่ายรูปของพื้นบ้านทุกอย่าง กระเทียมดอง น้ำพริก ยอดมะพร้าวอ่อน ผักแห้ง ตะไคร้หั่นฝอย และอีกสารพัด เขาสร้างเพจเฟซบุ๊กชื่อ ของบ้านนอกแท้ๆ ป่าลำปลาย แล้วโพสต์ขายทุกคืน จัดโปรโมชั่น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ช่วงแรกแทบไม่มีคนสนใจ เขาแทบจะหมดหวัง แต่ในวันที่ 7 โพสต์ของเขา น้ำพริกตาแดงเผ็ดจนร้องขอชีวิต ถูกแชร์โดยแม่ค้าคนดังจากเมือง กดไลค์เป็นพัน สั่งกันมาเป็นสิบๆ กล่อง กรใช้ทุกบาทที่มีไปซื้อของ ยายมิ่งช่วยลงมือแพ็คของด้วย ยาย ผมจะจ่ายค่าของคืนแน่นอน ขอแค่เอ็งไม่ตายก็พอแล้วไอ้เดช ยอดสั่งของทะลุ100กล่องในสัปดาห์ต่อมา เงินเริ่มเข้าบัญชี รวมถึงลูกค้าที่โอนเงินก่อนล่วงหน้า กรเริ่มมีรายได้ชัดเจน เขาเอาเงินไปจ่ายหนี้เล็กๆ ที่เคยติดไว้กับเจ้าหนี้รายย่อยก่อน แล้วเริ่มนับว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะได้ครบ150,000แต่เหมือนโชคชะตาจะไม่ให้เขาสู้แบบเงียบๆ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินไปส่งของที่ป้ายรถเมล์คนคนหนึ่งก็เดินสวนมาช้าๆ ก่อนจะพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่กรจำได้แม่น ไอ้กรหวังว่าแกจะมีเงินพอซื้อน้ำแข็งใสเผาศพตัวเองนะ มันคือไอ้หรั่ง คราวนี้มาแบบไม่รีบร้อนไม่ต้องแอบมันยิ้ม และในมือมีมือถือเครื่องหนึ่งกำลังเปิดหน้าเพจของกร เฮียตงส่งกูมาอุดหนุนโดยเฉพาะส่งฟรีถึงบ้านเลยปะ กรนิ่งไม่ตอบเขาเหลือบไปเห็นรถอีแตนของลุงหรั่งเจ้าของไร่กระเทียมที่รู้จักกันผ่านมาโดยบังเอิญ กรตะโกนลุงไปวัดใช่ไหมผมขอติดรถ ไอ้หรั่งจะวิ่งตามแต่กรกระโดดขึ้นหลังรถก่อนรถอีแตนก็เคลื่อนตัวช้าๆห่างออกไปจากถนนใหญ่ จากนั้นทุกอย่างเริ่มเร็วขึ้น ไอ้หรั่งไม่ใช่แค่ขู่ มันกลับไปถ่ายรูปร้านยายมิ่ง โพสต์ลงโซเชียลว่า นี่คือบ้านคนโกงเงินเจ้าหนี้ พร้อมเบอร์โทรปลอม ยอดสั่งของกรลดลงทันที บางคนขอยกเลิก บางคนด่าเขาในคอมเมนต์ ผมต้องตอบกลับ ผมต้องเปิดหน้าสู้ กรตัดสินใจไลฟ์สดครั้งแรกในชีวิต สวัสดีครับ ผมชื่อเดช ไม่ใช่โจร ไม่ได้หนีใครมาเพื่อโกง ผมแค่เคยล้ม เคยผิด และอยากเริ่มใหม่ วันนี้ผมขอความเป็นธรรม ไม่ใช่แค่ให้ผมรอด แต่ให้ยายมิ่งกับคนแก่ที่ช่วยผมอยู่ได้ต่อด้วย คลิปของเขาถูกแชร์อีกครั้ง คราวนี้ด้วยเสียงเห็นใจ และชื่อเสียงกลับมาดีขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ในความดังนั้นก็พาเรื่องใหม่เข้ามาด้วย เพราะคลิปนั้นถึงตาเฮียตงแล้ว เสียงโทรศัพท์ของกรดังขึ้นในเช้าวันหนึ่ง เขามองชื่อที่ปรากฏบนหน้าจออย่างไม่อยากเชื่อสายตา เฮียตง เขานิ่งอยู่หลายวินาทีก่อนกดรับ เฮียเสียงกรสั่นนิดๆ เสียงอีกฝ่ายยังนิ่ง เยือกเย็น ดังใหญ่แล้วนะมึง ไลฟ์ที คนดูหมื่น วิวเป็นแสน แต่หนี้กูยังเท่าเดิมนะกร กรสูดหายใจลึก ผมจะจ่ายครับเฮีย ผมแค่ขอโอกาสจ่ายเป็นงวดงวด ผมมีรายได้ ผมทำเพจขายของ ผมไม่ได้หนีอีกแล้ว เฮียตงเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดช้าๆ มึงคิดว่ากูจะไว้ใจได้เหรอ แต่เอางี้กูจะให้โอกาสมึง แต่อย่าคิดว่าได้เปล่า กรฟังอย่างตั้งใจ หัวใจเต้นรัว มึงมาหากูที่นครชัยศรีวันเสาร์หน้า กูจะดูว่ามึงยังกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้ากูไหม แล้วสายก็ตัดไป กรรู้ดีนี่ไม่ใช่แค่การเจรจา แต่มันคือการวัดใจว่าจะหนีหรือเผชิญหน้า วันเสาร์ที่นัดหมาย กรเดินทางไปนครชัยศรีพร้อมกับป้าอ่วม ญาติห่างๆของยายมิ่ง ที่เคยมีสามีทำงานราชการในศาล ป้าอ่วมเสนอจะช่วยพูดให้ ถ้าเฮียตงยอมเจรจาอย่างเปิดเผย แกอยากลวนเดชหนีมันมาก็พอแล้ว ถึงเวลาก็ต้องสู้ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยความจริง กรพยักหน้า มือเย็นเฉียบแต่ตาแน่วแน่ สถานที่นัดคือโกดังเก่าที่เฮียตงใช้เป็นที่นัดเจอลูกหนี้ ไม่ใช่โรงพัก ไม่ใช่ร้านอาหาร แต่มันคือสนามประลอง เฮียตงนั่งอยู่กลางห้อง มีไอ้หรั่งยืนกอดอกอยู่ข้างหลัง มาก็ดีเดชเฮียพูดเรียบๆ ไหนละเงินกู กรล้วงซองเอกสารออกมา ส่งให้เฮีย นี่ครับ สลิปเงินโอนยอดแรก 10,000 กับสัญญาผ่อนจ่ายรายเดือน พร้อมรายละเอียดบัญชีธุรกิจผม มีคนค้ำด้วย ป้าอ่วม เฮียเปิดดูแวบหนึ่งแววตาเขาดูตกใจ ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความกล้าและการเตรียมตัว กรพูดต่อ ผมหนีมาเกือบปี แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะชิ่ง ผมแค่เคยจน เคยกลัว ตอนนี้ผมขอเริ่มใหม่ และผมขอเริ่มด้วยการคืนเงิน ไม่ใช่ด้วยการหนี ป้าอ่วมเสริม เด็กคนนี้ไม่ได้เลว มันแค่ล้ม เรามีเอกสารสัญญาครบ ถ้าไม่รับก็ถือว่าคุกคามประชาชน ฉันจะส่งให้ตำรวจดูด้วย เฮียตงนิ่งไปอีกครั้ง ไอ้หรั่งขยับตัวเหมือนจะเถียง แต่เฮียยกมือห้าม สุดท้ายเขาหัวเราะเบาๆ เออ เอาก็เอา ถือว่าให้โอกาสมึง แต่ถ้าขาดงวดเดียว กูไม่พูดเยอะแล้วนะ กรโค้งให้เล็กน้อย สีหน้าโล่งอกที่สุดในชีวิต หลายเดือนผ่านไป เพจของบ้านนอกแท้ๆ ป่าลำปลาย กลายเป็นเพจชื่อดังระดับภูมิภาค มีออเดอร์จากทั่วประเทศ กรเริ่มจ้างวัยรุ่นในหมู่บ้านมาช่วยแพ็คของ ยายมิ่งกลายเป็นแม่ครัวประจำแบรนด์น้ำพริกตัวท็อป ป้าอ่วมเป็นที่ปรึกษาด้านเอกสารธุรกิจ และเฮียตงก็กลายเป็นลูกค้าประจำของน้ำพริกตาแดงไปโดยปริยาย กรไม่รวย แต่ก็ไม่จน ไม่หนี และไม่โกหกอีกต่อไป เขายืนอยู่ได้ เพราะเลือกสู้ในวันที่ไม่มีอะไรเหลือ และเพราะเขาเชื่อว่าคนที่เคยพลาดก็มีสิทธิ์จะกลับตัวถ้าไม่ยอมแพ้